แทนส่วนใหญ่นะครับพลาดตัวแทนใหม่เนี่ยตกม้าตายคือรีบนำเสนอเกินไป มันจะมีกระบวนการหนึ่งครับเขาเรียกว่าเปิดใจพี่น้องภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าสร้าง rapport นะครับ create rapport ก็คือถ้าเกิดว่าเรายังเปิดใจลูกค้าไม่ได้ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งเปิดแฟ้ม หรือว่าอย่าเพิ่งเสนอขายนั่นเองนะครับ วิธีการเปิดใจง่ายๆครับ ถามคำถามดีๆหนึ่งถามคำถามดีๆสองเป็นผู้ฟังที่ดีสองเทคนิคจำดีๆนะฮะหนึ่งถามคำถามที่ดีสองเป็นผู้ฟังที่ดีคำถามที่เราถามถามอะไรบ้างครับ ถามเกี่ยวกับเรื่องของเขาที่เขาสนใจ เรื่องที่เขาอยากพูดอย่างเช่น วันนี้เราเข้าบ้านเขาเราก็ต้องทำไมฮะหูเรดาร์ตาเรเซอร์นะฮะเราก็ต้องมองไปที่รอบๆเขานะฮะถ้าเกิดคุณเห็นรูปเขากำลังเล่นกอล์ฟคุณรู้ใช่ไหมคุณคุณคุณควรคุยเรื่องอะไร คุณเห็นรูปลูกสาว รูปครอบครัวกำลังรับรางวัลอะไรบางอย่าง คุณสามารถเอาเรื่องเหล่านั้นแหละครับมาเป็น topic ในการคุย เพราะว่าการที่ใครบางคนเอาถ้วยรางวัลเอารูปภาพมาวางไว้ มันคือความภาคภูมิใจอ่ะอย่างสมมุติว่าถ้าเกิดเขาชอบเล่นกอล์ฟโหพี่เล่นกอล์ฟมานานหรือยังครับนะแล้วนักกอล์ฟในดวงใจนี่คือใครเหรอครับไปเล่นบ่อยไหมครับชวนเขาคุยนะครับหรือที่จะได้ผลก็คือเรื่องราวสร้างแรงบันดาลใจอย่างเช่นพี่ฮะผมเห็นธุรกิจพี่ใหญ่โตมากเลยไม่ทราบว่าก่อนที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยมันเริ่มต้นยากไหมจะรังเกียจไหมครับถ้าจะแชร์เรื่องราวให้น้องคนนี้เป็นวิทยาทานและผมขออนุญาตจดไปด้วยนะครับแล้วก็ตั้งใจฟังเขาจริงๆครับจากนั้นก็ตั้งคำถามใหม่นะครับด้วยการเอาเรื่องราวเข้ามาตั้งเป็นคำถามเช่นแล้วเวลาที่พี่ประสบปัญหาตอนนั้นเครียดเนี่ยพี่มีวิธีการยังไงครับในการที่จะจัดการกับความเครียดหรือปัญหาธุรกิจในแบบนั้นนะแล้วก็ตั้งใจฟังนั่นแหละครับการฟังที่ดีนะครับเขาเรียกว่า attentive listening คือตั้งใจฟังฟังเพื่อฟังไม่ใช่ฟังเพื่อรอพูดต่อนะอันนี้ต่างกันนะครับดังนั้นเวลาไปหาลูกค้าให้ไฟสปอตไลท์ส่องไปที่เขานะครับตั้งใจฟังเขาพูดนะฮะเมื่อคุณตั้งใจฟังเขาพูดมันจะเกิดการเชื่อมโยงนะครับแล้วในเวลาต่อมาคุณอาจจะประหลาดใจก็ได้นะครับที่ลูกค้าถามว่าเอาน้องแล้ววันนี้มาเนี่ยน้องมีอะไรมาคุยให้ฟังนะถึงตอนนั้นแหละครับคุณถึงค่อยเปิดแฟ้มหรือว่าเปิดปากคุยไอเดียกับลูกค้าครับผมหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับกดติดตามช่องไว้สวัสดีครับ